สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินไอศครีมวอลนะครับ ไอศครีมนะครับ ตราวอลนะครับ 2 in 1 ครับ chocolate chip กับ and ช็อกโกแลต original นะครับ นี่ครับ อันสีวานิลาก็คือ chocolate chip นะครับ ส่วนนี้คือช็อกโกแลต original นะฮะ ชิมนะครับ อันนี้ก็รสชาติ ไอศครีมเนี่ย จะเข้มข้นและ อร่อยกลมกล่อมขนาดไหน นะครับ ชิมดิจ๊ะว่ารสชาติจะเข้มข้นแค่ไหน อร่อยอยู่ รสชาติเข้มข้นมาก อร่อยเข้มข้น ไอศครีมกล่องเนี่ย ผมว่าหาซื้อได้ที่ Lotus Go Page หรือไม่ก็จะไปซื้อที่ CJ หรือไม่ก็เซเว่น ก็แล้วแต่ แล้วมีข้อแม้ครับ ถ้าซื้อมาแล้วมาแช่ตู้เย็นที่บ้าน ต้องแช่ห้องฟิตเท่านั้น นะฮะ ชั้นรองชั้นธรรมดาห้ามแช่ ต้องแช่ห้องฟิตอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้ครับ อันนี้ chocolate chip chocolate chip ครับ ช็อกโกแลตชิพก็รสชาติก็ออกหวานหวาน อร่อยอร่อย แต่เข้มข้นครับ ช็อกโกแลตอันนี้ครับ original เนี่ยมันก็อร่อยออกขมขมหวานหวาน นะฮะ รสชาติก็ทั่วไปครับ อร่อยอร่อย นี่ครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน กินหมดเลยก็ได้ฮะเนี่ยผมว่ามันจะหมดอยู่แล้วเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ ผมซื้อไอติมกล่องนี้ตั้งแต่วันจันทร์แต่ ปรากฏว่ายังกินไม่หมดก็เลยเอามาแช่แล้วก็มากินวันอื่นๆต่อ กินหมดแล้วกันนะไม่ต้องแช่แล้วเสียดาย จะซื้อใหม่ รสชาติอร่อยเข้มข้นมาก เข้มข้น นี่ครับแล้วที่สำคัญก็มี ผมก็ซื้อมา2กล่อง แต่ไอศครีมมะนาวนะครับไอศครีมมะนาวกล่องจะใหญ่กว่านะครับ แต่ผมชอบกินรสวานิลากับช็อกโกแลต ช็อกโกแลตครึ่งอ่ะวานิลาชอบ ไอศครีมมะนาวผมกินไม่เป็น แต่ไอศครีมมะนาวกล่องใหญ่กว่า ชิมแล้วกันชิมหน่อยแล้วกัน มันก็ หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยว 100% ครับ ไอศครีมมะนาวต้องวอล ไอศครีมวอลยืนหนึ่งครับ กล่องไอศครีม นะครับเอาไว้มีประโยชน์ห้ามทิ้งต้องเก็บไว้ใช้แช่ของ แช่วัตถุดิบหลักอย่างเช่น เนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็อะไรอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่ผมไม่ทิ้งครับ อร่อย อร่อยครับเปรี้ยว เหตุผลที่ผมไม่ชอบกินไอศกรีมมะนาวเพราะว่ามันเปรี้ยวอ่ะ ผมชอบกินแบบหวานๆอ่ะ ไอศกรีมที่ผมชอบที่สุดก็คือรสช็อกโกแลตกับช็อกโกแลตชิพเนี่ย นี่ครับ ราดนมข้น นี่เห็นไหม ก็จะหมดอยู่แล้ว ก็จะราดนมข้น มีปัญหาไหม นี่ครับไอศครีมราดนมข้น อร่อย Very good. นี่ครับไอศครีมมะนาว แล้วก็ผมขอซดนมข้นนำไปเลย นี่เลย ซดนมข้นตามแล้วก็กินไอศครีมมะนาวเข้าไป หวานหวานเปรี้ยวๆชอบดี แต่ว่าถ้าเอานมข้นเป็นราดใส่ไอติมมะนาวก็จะอร่อยกว่า ถึงแม้ไอศครีมจะละลาย แต่ก็จะแช่ห้องฟรีซให้มันแข็งเซ็ตตัว ว่ะ เดี๋ยวเราได้เก็บไว้กินพรุ่งนี้ นะ